ครับมาชมเกมนี้กันนะครับ เกมนี้เป็นเกมเขาเรียกอะไรเกมเบาๆนะครับผมแต่หนักๆคำว่าเบาๆแต่หนักๆก็คือว่าเป็นเกมที่ เนสเล่นะครับผมซึ่งเขาเรียกว่าไม่มีลุ้นและในการที่จะขึ้นชั้นแน่นอนในการที่จะขึ้นไปรอบชิงนะฮะเจอกับไซง่อนซึ่งเป็นทีมเวียดนามนะครับผม ก็คือเกมที่มันเบาเพราะว่ามันต่างคนต่างไม่ค่อยจะมีลุ้นนะแต่เวียดนามนี่ก็คือน่าจะเข้ารอบนะฮะ แต่ที่หนักๆคือว่าเนื่องจากเป็นมือหนึ่งของทั้งสองฝ่ายนะครับผมสิ่งที่หนักมากสำหรับสีดำก็คือว่า ไซงอนคนที่เป็นตัวแทนจากทีมไซงอนคนนี้นะครับชื่อว่า Le Mai Duy นะครับผม Le Mai Duy คนนี้ฝีมือ5ดั้งนะฮะแล้วก็เคยไปแข่ง World Amateur ได้ประมาณสักที่10กว่านะครับผมก็เคย แข่งกับเขาตอนที่อยู่เชียงรายเหมือนกันนะฮะตอนนี้ไปอยู่เชียงรายเนี่ยนะฮะ Le Mai Duy เนี่ยสไตล์การเล่นของสีดำเนี่ยเขาชอบเล่นสีดำมากเลยนะผมแล้ววิธีการเล่นสีดำของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแบบเรียกว่า เป็นสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์มากนะผมเจอเขาครั้งหนึ่งเล่นกับเขาครั้งหนึ่งก็จะรู้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์มากเพราะอะไรครับเดี๋ยวเราก็จะรู้กันนะฮะ Le Mai Duy เนี่ยเขาชอบเล่นอย่างเงี้ยนะเปิดบ้าน3ดาวเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผม นะฮะ แล้วเขาก็ต้องหาโอกาสเปิดบ้านดาวที่4คือเขาจะเอาบ้านกลางกระดานให้ใหญ่มากเลยอันนั้นคือสไตล์ของ Le Mai Duy นะครับผมสไตล์ Le Mai Duy ทีนี้เรามาดูกันนะครับผมว่าอาจารย์บัมของเรานะครับผมอาจารย์บัมของเราเนี่ยจะ เล่นเนี่ยแล้วจะต่อกรกับ Le Mai Duy ได้สักขนาดไหนนะฮะอาจารย์บัมของเราถือสีขาวนะครับผม เม็ดต่อไปเนี่ยที่ดำเดินเนี่ยไอ้ที่ขาวเดินเนี่ยครับเม็ดเนี่ยไม่ดีนะครับผมเม็ดที่ควรเดินคือเดินเม็ดนี้ครับ นะฮะอันนี้คือเป็นโจสกิซึ่งจบโจสกิรูปนี้ออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดออกมาเป็นรูปนี้เนี่ยจบโจสกิเป็นนี้เนี่ยนะฮะตอนนี้ขาวได้เซนเต้แล้วขาวจะเดินเป็นนี้ต่อนะฮะรูปนี้ขาวจะได้เซนเต้ซึ่งออกมารูปนี้จริงๆขาวก็ดีครับก็รับได้นะฮะทีนี้ ยังมีอีกนิดนึงก็คือถ้าเกิดจบโจสกิรูปนี้มาแล้วเนี่ยนะฮะ ในวันหลังเองเนื่องจาก shape บริเวณนี้ของดำเนี่ยยังไม่แข็งแรงนะวันหลังอ่ะยังสามารถที่จะทำให้รอดโดยการเล่นเม็ดอะไรแถบนี้ได้ นะเขาจะข้ามอันนี้ค่อนข้างยากเพราะนี่มีแอบมองแอบตัดตรงนี้นะกระโดดมาน่าจะรอดได้ง่ายนะครับผมน่าจะรอดได้ง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะขาวเนี่ยก็เลยไม่ควรจะเดินออกจากกลุ่มนี้ไปเพื่อไปเขาเรียกเพื่อไปให้โอกาสการลอดกลางกระดานเนี่ยน้อยลงนะครับผมในเกมจริงเนี่ยนะครับผมในเกมจริงเนี่ย ขาวเนี่ยปิด นะขาวสร้างปากเสือฮะกลัวโดนแทรกลงมาสร้างปากเสือแล้วก็เบียดครับผมเบียด แล้วขาวนะฮะเบียดดำก็รับขาวก็ปิดนะซึ่งเม็ดนี้อัตลิก่อนนะอัตลิขาวก็เชื่อมนะครับผมเชื่อมนะแล้วตอนนี้ก็คือเป็นตาของสี ดำนะฮะโดยปกติเนี่ยดำรับเม็ดนี้ก็โอเคนะฮะก็ใช้ได้เหมือนกันแต่นั่นก็คือทิ้งให้เซนเต้เนี่ยเป็นของสีขาวขาวก็จะเล่นอะไรจากข้างนอกเลยจะเล่นเม็ดนี้ก่อน นะเล่นจับเม็ดนี้ซึ่ง Le Mai Duy เองเนี่ยนะผมตามสไตล์ของเขาเนี่ยนะเขาไม่เอาครับคุณอยากได้ข้างคุณอยากได้อะไรเนี่ยไม่เอาเขาจะเอากลางกระดาน นะเขาขยายอิทธิพลพื้นที่ต่อนะซึ่ง ซึ่งจะว่าไปเนี่ยบางทีก็น่ากลัวเหมือนกันนะสำหรับผมเองเจอแบบนี้เราก็ตกใจโอ้โหบ้านกลางกระดานใหญ่มากนะแต่จริงๆเม็ดนี้เนี่ยอาตาลิเม็ดนี้ก็ใหญ่ใหญ่เหมือนกันนะอาตาลิแล้วกินนี่ก็คืออาตาลิถ้าเกิดเขาเชื่อมมันยืดออกกินเม็ดนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับใหญ่เหมือนกัน ซึ่งก็สำหรับ กับมือสมัครเล่นเนี่ยนะผมว่าอย่าง Le Mai Duy เนี่ยถ้าเล่นกับมือสมัครเล่นด้วยกันเนี่ยผมว่าพอไหวพอฟัดพอเหวี่ยงแต่ถ้าเกิด Le Mai Duy ลักษณะแบบนี้เนี่ยเล่นเกมแบบนี้กับโปรเนี่ยนะครับผมเล่นไม่ได้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าเป็นคือตอนที่โปรเขาสุจินเขาคอมเมนต์เนี่ยนะครับผมเขาจะรับกันยังไงนะฮะเล่นแบบนี้เนี่ยนะบัมก็รับซึ่งก็โอเคนะฮะดำก็โจมตีต่อสังเกตนะฮะวิธีการที่ดำเล่นเนี่ยดำเนี่ยจะเอาบ้านกลางกระดานใหญ่ๆเลยหลังนึง นะครับ สไตล์ลักษณะนี้เป็นสไตล์ที่อย่างที่ผมบอกคนไทยไม่ค่อยชอบเล่นไม่ได้มีใครเล่นสักเท่าไหร่ นะผมแล้วคนต่างชาติเองก็เล่นน้อยนะฮะ เม็ดต่อไปที่ดำเดินเม็ดนี้ ซึ่งเม็ดนี้ครับผมขาวว่าผมควรจะเดินเม็ดนี้ นะควรจะเดินเพื่ออะไรเพื่อเสริมกำลังให้เม็ดนี้ครับอย่าให้เม็ดนี้โดดเดี่ยวนะในเกมจริงเนี่ยพอเดินเม็ดนี้เนี่ยเม็ดนี้ก็เลยได้เป็นเซนเต้อีกหนึ่งทีนะเพราะเม็ดนี้โดดเดี่ยวอยู่นะฮะพอเอาโดดเดี่ยวเนี่ยพออีกคนอีกฝั่งนึงกดก็ต้องยืดออกไปแต่ถ้าในเวลานี้ยืดออกไปก่อนเลยเนี่ยนะผมยืดออกไปก่อนเลยเนี่ยนะพอทีนี้เขาต่อออกเนี่ยนะทีนี้เราไม่ได้ยืดออกแล้วครับเราเบียดขึ้นแล้วครับ นะครับผมเราเบียดขึ้นแล้วนะฮะ พอเม็ดเดียวเนี่ยพอโดนกดดันจากอีกฝั่งถ้าเม็ดเดียวอยู่คนเดียวเนี่ยโดนกดดันต้องต่ออย่างเดียวแต่พอถ้าเกิดเป็น2เม็ดอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะเบียดขึ้นมาได้แล้วเราไม่กลัวแล้วนะทีนี้ถ้าเกิดคนถามว่าแล้วถ้าเกิดโดนอัตลิล่ะครับผมอัตลิเราก็ไม่เชื่อมครับนะเพราะว่าการเขากินเม็ดนี้แล้วเราก็ปิดจากด้านล่างเนี่ยแผลตัดตรงนี้กับตรงนี้ไม่ได้รุนแรงไม่ได้น่ากลัวสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ขาวสามารถสวนกลับขึ้นมาเม็ดนี้ได้เลยนะอันนี้คือเป็นลักษณะหมากที่ขาวควรจะเดินจากบริเวณนี้มากกว่าในเกมจริงครับขาวเชื่อมครับ ขาวเชื่อมปล่อยให้ดำเนี่ยนะกดดันอีกทีหนึ่งนะฮะและดำก็กดดันอีกทีหนึ่งแบบนี้ นะฮะเดินไปเดินมานะครับโอ้โหดำได้นะคือดำเนี่ยจะเอาพื้นที่กลางกระดานอย่างเดียวเลยนะครับผมเป็นคือกระดานนี้เป็นกระดานที่น่าสนใจมากเพราะพอเราเจอกระดานลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะเดิน ในฐานะที่เป็นขาวเนี่ยจะตอบโต้อย่างไร ขาวเนี่ยไม่มีวันเดินสถานการณ์แบบนี้ออกมาได้หรอกครับผมเพราะขาวเนี่ยตามมาอยู่ตลอดเวลาถ้าขาวเดินได้โมโย่ใหญ่ขนาดนี้แสดงว่าดำเดินผิดพลาดแล้วครับหรือไม่ดำก็ต้องมีบ้านใหญ่มาเริ่มอีกหนึ่งหรือสองที่นะฮะแล้วก็ต้องมานั่งดูกันโมโย่นี่ของขาวจะได้พื้นที่ได้สักขนาดไหนซึ่งสไตล์แบบนี้ขาวส่วนใหญ่จะเล่นค่อนข้างยากแล้วก็ไม่เล่นกันหรือแม้แต่ Le Mai Duy เองเล่นหมากสีขาวเขาก็ไม่เล่นแบบนี้นะฮะ ทีนี้เม็ดต่อไปอะฮะเม็ดนี้ก็เป็นเม็ดที่ใหญ่นะครับผมใหญ่มากเพราะเม็ดนี้เนี่ยขาวใครเดินก่อนเนี่ยนะต่างคนต่างเป็นเต้ใหญ่มากๆเลยนะครับใหญ่มากๆนะแล้วหลังจากนั้นขาวก็จับกินเม็ดนี้ โอ้จับกินเม็ดนี้นี่ก็ใหญ่สุดๆนะครับผมใหญ่สุดๆดำเองก็ทำเป็นว่ามองว่าตรงเนี้ยเธออยากจะทะลุทะลวงมาฉันไม่เอาไม่สนใจฉันจะเอาบ้านหลังนี้นี่เต็ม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 ฝ่ามือเลยแล้วตรงนี้ฉันจะมีอีก3ด้านตรงนี้นะตรงนี้เธอทะลวงมาช่างมันนะฉันยังไม่แคร์นะเธอก็ยังมีแค่บ้านตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะเล็กนะนี่ของฉันตรงนี้ใหญ่มากนะเพราะสิ่งที่ดำทำต่อครับดำก็ เขาเรียกความคิดของดำเนี่ยค่อนข้างจะต่อเนื่องเป็นระบบนะครับผมคือสิ่งที่เขาดำบอกฉันจะเอาตรงนี้ฉันก็เอาครับนะกดดันสีดำไอ้กดดันสีขาวกดดันสีขาวกดดันสีขาวเอาตรงกลางให้ได้นะนั่นคือสิ่งที่ดำต้องการจะเล่น นะเม็ดต่อไปเนี่ยนะครับผมที่ขาวเดินเนี่ยนะฮะ ขาวก็เดิน เม็ดนี้ นะเม็ดนี้คือต้องการจะใช้ประโยชน์ใช้เขาเรียกใช้ปัญหาของบริเวณนี้ของดำเนี่ยนะมาสร้างมาทำกลุ่มให้รอดขึ้นมาตรงนี้กลุ่มหนึ่ง ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยนะครับผม ตอนนี้ถ้าเป็นโปรสุจินเล่นก็บอกถ้าเขาเป็นเขาเล่นเขาเล่นยังไงครับเขาเล่นอย่างนี้ครับ เม็ดนี้เนี่ยไม่ยอมให้เม็ดเดียวเนี่ยนะอันนี้เป็น concept นะฮะเวลาถ้าเกิดเม็ดต่อเม็ดเนี่ยชนกันอย่างเงี้ยเราควรจะต่อออกก่อนทีนึง นะ หรือคือการต่อออกเนี่ยเพื่อว่าให้อีกฝั่งเนี่ยไม่ต่อลงแล้วเป็นเซนเต้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ถ้าอีกฝั่งนึงต่อลงเนี่ยแล้วกลายเป็นบวกเราเม็ดนี้เม็ดเดียวเนี่ยเราจะต้องต่อลงเนี่ยกลายเป็น2เม็ดนี้แลกกันเนี่ยเป็นเซนเต้เนี่ยใหญ่ นะฉะนั้นเราเล่นเม็ดนี้ก่อน แล้วเขาก็ต่อออกนะแล้วเราก็ค่อย เข้าไปรอดเลย โอ้ดูแล้วช่างอันตรายจังเลยนะครับ คือขาวบอกฉันพอแล้วฉันมีพื้นที่ขนาดนี้พื้นที่ขนาดนี้พอละกระโดดเข้าไปเม็ดนี้ตรงกลางกระดานทีเดียวนี่นะครับเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเกิดว่ารอดสมมติถ้าเกิดดำพยายามจะโจมตีนะดำจะโจมตีบ้านหลังนี้นะเขาก็โอเคกระโดดเด้งๆไปนะโดดกระโดดนะฮะอันนี้คือเป็นรูปตามจินตนาการที่น่าจะเกิดขึ้นอาจจะประมาณนี้นะฮะถ้าขาวกลุ่มนี้รอดเมื่อไหร่นะทำให้เม็ดของดำบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมหมดประสิทธิภาพหมดเลยคือไม่รู้จะเดินกันไปทำไมแถบนี้นะเดินไปไม่มีแต้มสักแต้มกลายเป็นบ้านจริงๆของดำอยู่ด้านนี้ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆดำไม่พอแน่นอน 1,000% แล้วจะบอกว่าวิธีการเดินแบบนี้เนี่ยนะถ้าเป็นโปรเนี่ยโปรชอบเดินสีขาวมาก เพราะว่ารอดมันง่ายนะผมนะเดินเม็ดนี้แล้วไอ้กลุ่มนี้รอดก็ชนะแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น นะนี่อาจจะเราอาจจะต้องเป็นการฝึก อีกทางหนึ่งว่าลองเล่นอย่างนี้ดูสิแล้วเอากลุ่มนี้ให้รอดนะเขามากระแทกเราเราก็หนีรอดไปซึ่งก็ไม่น่าจะยากนะครับไม่น่าจะยากนะแต่ทีนี้บัมไม่ใช่โปรสุจินนะครับผมบัมไม่ใช่โปรสุจินเขาก็แค่มานะฮะ มาใช้ประโยชน์นะจากปัญหาของสีดำมา มีเม็ดแปะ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 ไป ซึ่งตรงนี้เราจะบอกว่ามันเหมือนกับแค่เขาเรียกนะปัญหาที่เขามีเนี่ยเหมือนกับเราแค่ตัดขนตัดเล็บของเขาอะตัดขนตัดหนังเขาแบบประมาณนะอยู่นิดหน่อยเนื้อจริงๆอะนะเขาเรียกก้อนเนื้อทั้งก้อนเนี่ยอยู่ตรงนี้ถ้าทำลายก้อนเนื้อทั้งก้อนบริเวณนี้ได้เนี่ยโอ้โหกระดานนี้ก็หมดกันนะอันนี้มันเหมือนเดี๋ยวเราดูนะคำว่าตัดหนังตัดขนนี่เป็นยังไงนะเดี๋ยวดูนะฮะ อันนี้ต่อออก นะขาวก็พยายามที่จะทำตัวเองให้รอดซึ่งก็ไม่เลวครับก็ไม่เลวจริงๆขาวเองก็ไม่เลวเหมือนกันนะขาวที่สามารถกระโดดออกมาแล้วก็มาทำลายพื้นที่ของสีดำได้กลางกระดานสักขนาดนี้ก็ไม่เลวครับก็ไม่เลว นะอันนี้ก็เป็นแต่ละเม็ดก็เป็นเม็ดสร้าง shape สร้าง shape ทุกเม็ดนะครับผมเม็ดสร้าง shape ทุกเม็ดนะฮะ นะแต่พอเราสังเกตมาเรามาดูกันนะฮะสังเกตกันว่าทำไมครับสังเกตกันว่านะนี่ก้อนเนื้อของสีดำเนี่ยเริ่มโผล่มาแล้วนะนี่คือก้อนเนื้อจริงๆของสีดำนะเพราะตั้งแต่ต้นเนี่ยนะเข้าไปเลยก็ได้ นะทีนี้พอเม็ดนี้ก็ขู่ว่าเดี๋ยวจะตัดตรงนี้กินนะก็ต้องหนีออกไป นะพอหนีออกไปเนี่ยขาวก็เดินเม็ดนี้ทำให้ตัวเองรอดนะครับผม พอถึงตอนนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยสถานการณ์ของสีขาวเนี่ยค่อนข้างดีนะครับผมค่อนข้างดีมากนะฮะ ค่อนข้างดีมากนะฮะซึ่งดำเองก็ตอนนี้ก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับผม ทำอะไรไม่ได้ต่อ ผมว่าจริงๆแอบดูเกมที่บัมมาแข่งหลายๆเกมแล้วนะฮะอาจารย์บัมเนี่ยในความเป็นจริงอาจารย์บัมมาเกมมาช่วงต้นๆเกมจนถึง middle game เนี่ยเล่นค่อนข้างดีมากครับมีโอกาสชนะใครหลายๆคนเยอะมากรวมถึงณัฐกิจนะฮะบัมเองเนี่ยจริงๆอ่ะกระดานที่เล่นกับณัฐกิจจริงๆแต้มบนกระดานนะถือสีขาวเหมือนกันเนี่ยพอแล้วนะฮะเล่น end game ไปปิดบ้านปิดบ้านอย่าให้มีหมากตายชนะแล้วนะจริงๆก็ควรจะชนะได้ซ้ำนะครับผมแต่จริงๆเดินไปเดินมาเสร็จเอาอยู่ก็เอาเม็ดกลางกระดานซึ่งมันไม่จำเป็นต้องไปตัดเขาอะครับผมไม่ต้องไปสู้อะไรต่อไปแล้วอะก็แค่เดินลดพื้นที่ไปขาวก็ชนะง่ายๆแล้วนะกลับกลายว่าจะไปสู้ทั้งที่ไม่จำเป็นต้องสู้อะนะครับผมไปสู้ก็เลยเกมก็เลยซับซ้อนกว่าเดิมแล้วไอ้หมากกลางกระดานที่เข้าไปสู้ก็ตายไปซะอย่างนั้นอันนี้ผมหมายถึงเกมที่บัมเล่นกันณัฐกิจนะครับผม คือแนวคิดที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่จำเป็นต้องสู้เมื่อสถานการณ์เราพอนะฮะเมื่อสถานการณ์เราพอ คนไทยเนี่ยหลายๆคนยังคณะวิเคราะห์สถานการณ์ไม่ออกสัญชาตญาณการสู้ยังจะต้องสู้ต่อไปแม้ว่าตัวเองจะไม่ต้องสู้แล้วชนะแล้วก็ตามนะ ทีนี้รูปนี้เองก็เป็นรูปที่น่าสนใจอีกรูปหนึ่งนะครับผม นะพอถึงตอนนี้เนี่ยผมถอยกลับมานิดหนึ่งนะพอถึงตอนนี้เนี่ยตอนนี้ตาสีขาวเนี่ยครับผมขาวเนี่ยในความจริงอะขาวอะน่าจะต้องเดินสูง นะเพราะตอนนี้สิ่งที่ขาวต้องการขาวไม่ต้องการจะเป็นมุดลอดอยู่ข้างล่างเล็กๆการเดินเม็ดนี้เป็นการมุดลอดอยู่เล็กๆหรือเม็ดนี้ก็ตามแต่เป็นการเม็ดมุดลอดอยู่เล็กๆข้างล่างนะฮะแต่ถ้าเราเดินขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้ฉันต้องการจะกระโดดเข้ามานะฮะลอดมุดลอดออกมาทำลายข้อมูลใหญ่ๆซึ่งมันควรจะเดินแบบนี้เพราะว่าทุ่งนา ทุ่งข้าวนะครับผมของสีดำเนี่ยอยู่กลางกระดานคิดดูถ้าเล่นเม็ดนี้แล้วถ้าเกิดเม็ดนี้ไม่ตายเนี่ยซึ่งตายยากด้วยนะฮะแล้วดำจะไปเอาพื้นที่ไหนมาสู้แล้วเนี่ย ไม่มีแล้วขาวนี่โอ้โหรับเป็นเน้นๆเน้นๆนะฮะเน้นๆสามมุมโอ้โหมุมแต่ละมุมนี่20กว่าแต้มนี่อีก10กว่านี่อีก10กว่านะฮะรวมเข้าไปก็50-60แต้มแล้วขาวไอ้ดำจะไปเอาแต้มที่ไหนมาสู้นะนี่ก็ไม่มีแต้มไอ้เดินดำแต่เดินแต่ละนะตอนนี้คือดำไม่มีแต้มเลยสักนิดเดียวนะครับฉะนั้นเม็ดนี้ควรจะเดินอยู่ข้างบนมากกว่านะฮะเดินข้างบนมากกว่าทีนี้บัมอาจารย์บัมก็คิดว่าฉันจะเอาตัวรอดให้ง่ายๆฉันพยายามทำรอดให้ง่ายๆนะก็เลยเดินอยู่เส้น3ซึ่งก็ไม่แย่ครับไม่แย่นะ ทีนี้เม็ดต่อไปเม็ดนี้เนี่ยนะครับขาวเนี่ยดำเนี่ยควรเดินเม็ดนี้ นะผมควรเดินเม็ดนี้นะคนเดินเม็ดนี้เนี่ยแล้วขาวก็ทำให้รอดไปอย่างที่เมื่อกี้ต้องการจะทำเข้าไปนะแต่ในการความเป็นจริงเดินเม็ดนี้ พอเดินเม็ดนี้เนี่ยนะครับผมก็เลยมีปัญหาขึ้นว่าจริงๆเนี่ยขาวเนี่ยนะสามารถที่จะต่อขึ้นมาก่อนได้เม็ดนี้ต่อขึ้นเป็นเม็ดที่ ใช้ได้เลยนะฮะเจ็บปวดรวดร้าวสำหรับดำมากเพราะว่า ดำต้องการจะได้บ้านกลางกระดานแต่พอเขาต่อมาเนี่ยคุณจะเอาไปกินเม็ดเดียวก็เล็กถ้าไม่กินก็ นะเม็ดที่อาจจะต่อเนื่องไปก็อาจจะต่อลงซึ่งนะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะคราวนี้นะ ต่อลงนะครับผมต่อลงดำก็กระแทกนะขาวก็กระแทกแล้วขาวก็เอาแค่กลุ่มนี้นะ สิ่งที่ขาวต้องการแค่ต้องการเอากลุ่มนี้ลอดออกมากลางกระดานพอละนะถ้าเกิดลอดมากลางกระดานให้เขาเนี่ยมีพื้นที่นิดหน่อย นะดำมีแค่ตรงนั้นเองอะไม่พออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ต่อขึ้นเนี่ยนะเป็นที่สร้างปัญหาให้กับดำอย่างมากเลยนะผมไม่ได้ต่อขึ้นนะแต่ขาวก็อ๋อไม่เป็นไรฉันขอแค่ลอดก็พอนะฮะ ดำก็เลยปิดล้อมเอาบ้านกลางกระดาน พอปิดล้อมเอาบ้านกลางกระดานแล้วเนี่ยผมขาวก็เลยเข้า3-3นะฮะขาวเลยเข้า3-3เข้า3-3ไปนี้ถามว่าดีไหม มันก็นะครับมันก็แปลกๆนะเพราะว่างั้นตั้งแต่ต้นคุณจะเดิน3เป็นนี้ไปตายทำไมล่ะ3เป็นนี้แลกกับ3เป็นไม่งั้นตั้งแต่ต้นก็เดินเข้า3-3ไปเลยหมดเรื่องหมดราวนะเดินเข้า3-3หมดเรื่องหมดราวลูกนี้ก็ทิ้งไว้แบบนี้นะครับลูกนี้ก็ทิ้งไว้แบบนี้นะฮะ ทิ้งไว้แบบนี้ดีกว่านะครับผมเนี่ยนะ ลูกนี้ทิ้งไว้แบบนี้ดีกว่านะแต่ในความเป็นจริงกลับกลายเป็นมีเม็ดนี้นะฮะแลกกับเม็ดนี้แลกกับเม็ดนี้แลกกับเม็ดนี้แล้วก็แลกกับเม็ดนี้นะครับผมแล้วดำก็มีเม็ดนี้แลกไปแล้วด้วยฉันเม็ดต่อไปดำก็เลยนะฮะได้กินอัตบิ นะกินเป็นอัตบิถามว่าแบบนี้นะฮะเป็นยังไงครับผม ก็พูดยากนะพูดยากเพราะว่าหลังเนี่ยเกิดอันนี้มีเชื่อมแล้วนะครับผมโจสกิมีเชื่อมแล้วดำขาวก็เชื่อมดำก็เชื่อมนะครับผม ถามว่ารูปนี้เป็นยังไง สามเม็ดนี้กับสามเม็ดนี้แลกกันเป็นยังไง ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยดีสำหรับขาวสักเท่าไหร่เพราะมันน่าจะเข้าไปตายแต่ถ้าว่าแลกกันออกมาอย่างนี้จริงๆดำเองก็มีปัญหานะวันหลังขาวเอาตอนนี้เชื่อมกลับบ้านหรือเป็นนี่อะไรเป็นเซนเต้บุกออกมาอะไรยังไงก็ได้ขาวก็ยังดีอยู่เหมือนกัน นะครับผม จริงๆถึงตอนนี้สถานการณ์หมากของสีขาวก็ดีอยู่นะครับผมสีขาวมาตอนนี้ก็ยังดีอยู่มากเลย เม็ดต่อไปที่ขาวเดินนะครับผมคือขาวก็เดินเม็ดนี้ โอ้เม็ดนี้นี่ดูแล้วเหมือนโปเล่นเลยนะครับโอ้โหดูแล้วดุเดือดนะดุดันสู้กันถ้าเล่นเม็ดนี้เนี่ยนะผม ถ้าเกิดเขาสวนเนี่ยต้องรับให้เป็น นะฮะถ้ากล้าที่จะเล่นเม็ดนี้เนี่ยเขาถ้าเกิดเขาสวนต้องรับให้เป็นจริงๆนะครับผม นะแต่ถ้าเขาเล่นเม็ดนี้เนี่ยแล้วเขาสวนมาเนี่ยแล้วรับไม่เป็นเนี่ยนะนั้นเม็ดนี้เล่นแค่นี้ก็พอครับพื้นที่แค่นี้จริงอ่ะแต่ว่าดำใหญ่เอากลางกระดานสมมติเอานะครับผมขาวก็ต่อออก นะแทงขึ้นก่อนนะฮะติดนะครับ ต่อออกนะเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนต่อนะฮะ ในเม็ดนี้อะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งขาวเองจริงๆก็สบายนะครับผมขาวเองก็จริงๆก็ยังสบายอยู่นะฮะ เล่นแค่นี้พื้นที่บริเวณนี้ก็มีคือโหขาวรอบเป็นสี่มุมมาเริ่มเทิมดำเองกลายเป็นบ้านกลางกระดานแค่ตรงนี้เองนะฮะ ฉะนั้นตรงนี้จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าขาวเนี่ยนะฮะ เขาเนี่ยตั้งรับอย่างเดียวเพื่อชนะเล่นแค่นี้ก็พอ แต่ถ้าต้องการจะสู้เล่นเม็ดนี้จริงๆก็ไม่แย่แต่ถ้าว่าเมื่อเขาไฟลงมาแล้วเนี่ย เมื่อเขาสู้กับเราแล้วเนี่ยนะ ทีเนี้ย ก็ต้องสู้ครับก็ต้องสู้สิก็ต้องสู้กันหน่อยเลย สู้กันหน่อยจะสู้กันยังไงนะแล้วก็ตัด นะพอตัดกันทำไงครับตัดกันคอนเซ็ปต์ต่อ2นะฮะไม่ต้องอัตลีนะขาวก็บอกว่าพอถึงเวลาตอนนี้ขาวบอกว่าอะไรครับเขาบอกใช้แล้วต้องการจะสู้รบกับ2เม็ดนี้ ถ้าต้องการจะสู้รบกับ2เม็ดนี้ทำไงครับก็ต้องตี2เม็ดนี้ก่อนเพื่อเสริมกำลังให้เราเยอะที่สุดก่อนแล้วค่อยไปสู้กันเพราะงั้นเราก็ ตีด้านนี้เพื่อเดี๋ยวจะได้สู้กับ2เม็ดนี้นะครับผม นะดำก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะถ้าเดินนี่นะผมถ้ายิ่งพยายามที่พยายามกดดันขาวเท่าไหร่ขาวยิ่งมีหมากบริเวณนี้ตรงนี้ยิ่งเยอะเยอะเยอะเข้า2เม็ดนี้ตายสนิทแน่นะต้องต่อออก นะพอต่อออกขาวก็กระโดดลงไปนะผมขาวก็กระโดดลงไป นะซึ่งดำเองก็ถ้า2เม็ดนี้ตายเนี่ยนะโดนถ้าเกิดโดนปิดอีกทีนี่เอาคราวนี้เกมนี้ฮะหยุดนะมันยุติครับดำไม่เหลือบ้านสักหลังในกระดานนะเพราะงั้นก็ต้องหนีออกมาพร้อมจากกิน นะหนีออกมา2เม็ดซึ่งขาวเองเนี่ยนะครับ ก็แค่นะฮะเดินเม็ดเนี้ยนะฮะเอาให้ตัวเองเนี่ยครับรอดออกมาแล้วก็ทะลวงบ้านกลางกระดานพอแล้วนะ2เม็ดนี้เล็กอยากกินให้ละตอนนี้ให้ นะฮะเพราะงั้นตอนนี้เนี่ยนะถ้าเป็นรูปนี้ออกมาเนี่ย นะโอ้ ดำเองอึดอัดนะครับผมนี่ขาวเองก็ทะลวงออกมาซะจนมาอยู่เม็ดนี้ด้วยซ้ำบ้านกลางกระดานหายไปเยอะด้วยเฮ้ยไม่พอคือจบรูปนี้เนี่ยสมมติว่าปิดเป็นนะฮะขาวยังได้เซนเต้นะฮะเดินเม็ดใหญ่ๆเม็ดนี้ก็ใหญ่มากนะครับผมก็ทะลวงบ้านดำสุดท้ายดำเดินนะมีบ้านอยู่แค่กระตึ้งหนึ่งนะขาวยังโอ้สามโอ้เยอะใหญ่มาก นะฮะจริงๆเดินนะถ้าจะเดินเขาเรียกซ่า เดินซ่าเดินอย่างแบบมีพลังที่จะบุกลุยทะลุคนอื่นก็ควรจะนะคุณสู้กับเราเราก็ต้องสู้กันก็โดยการตัด นะครับผมแต่กระดานเนี้ย นะอาจารย์บัมเราก็ไม่ตัดนะก็เดินแค่นี้ ซึ่งเดินแค่นี้เนี่ยนะครับผมก็เลยทำให้กระดานนี้เนี่ยนะเกมเนี่ยจากตอนแรกดาวขาวเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผมขาวค่อนข้างดีเลยกลับมาเป็นสูสีกันสุดๆเลยนะสูสีกันสุดๆเลยถึงตอนเนี้ยเกมเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันมากเลย นะครับอันนี้คือกระดานจริง สิ่งที่ดำสิ่งที่ขาวเดินบริเวณนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะกลับกลายเป็นเอาตอนแรกเนี่ยแทนที่ฉันจะได้อยู่ประมาณเส้น4กดดันพื้นที่กลางกระดานกลายเป็นตัวเองถูกกดดันเส้นอยู่เส้น3อยู่เส้น2และไอ้เม็ดนี้ก็กลายเป็นเม็ดที่มันอยู่ในวงล้อมของขาวของดำตายกลางกระดานและเม็ดนี้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่ขาวเดินผิดพลาดอย่างรุนแรงนะผมอยู่ๆก็เอาเม็ดนึงมาตายอย่างที่ไม่น่าตาย นะและที่สำคัญคือเม็ดนี้ รูปนี้จบเสร็จปุ๊บเนี่ย ดำเองได้เซนเต้อีกนะครับผมดำยังได้เซนเต้อีกมาเดินเม็ดใหญ่อีกทีตรงนี้นะเม็ดนี้เป็นเม็ดที่โอ้โหถ้าขาวได้เดินนี่คือใครได้เดินเม็ดนี้นี่โอ้โหใหญ่มากๆเหมือนกันนะตรงนี้เลยกลายเป็นรูปที่อย่างที่บอกคือ ดำเนี่ยนะครับผมเดินขาวเนี่ยเดินผิดพลาดอย่างรุนแรงมากนะฮะ อันนี้เป็นบริเวณที่หนึ่งที่ดำที่ขาวผิดพลาดอย่างรุนแรงมากนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องต่อลงนะครับผม เวลานะเม็ดหนึ่งเนี่ยโดนกระแทกอยู่ในลักษณะนี้นี่คือ concept จริงๆลูกนี้เราในกระดานนี้เราเจอหลายจุดแล้วที่เม็ดหนึ่งเนี่ยนะเราควรจะต้องต่อศอกก่อนอะไรเงี้ยนี่พอเขาต่อลงกดดันเรามาเม็ดนี้เม็ดเดียวเนี่ยเราก็เลยต้องต่อศอก นะครับ ก็ยังเป็นเซนเต้ของสีดำอีกนะดำก็ล้อมพื้นที่ต่อ นะดำก็ล้อมพื้นที่ต่อ ขาวก็เบียดออกไปนะขาวก็เบียดออกไปดำก็เบียดออกไปนะและขาวก็อัตลิ อัตลิเม็ดนี้เป็นเม็ดที่มีปัญหาครับเป็นเม็ดที่มีปัญหายังไงครับ ผมอยากให้ทุกคนเดานิดนึงจะมีปัญหาโดยการที่ดำอัตลิเป็นโคะนะครับผมแล้วก็อัตลิแล้วกินโคะกันอย่างนั้นหรือเปล่านะครับจริงๆเราไม่ใช่ครับนะกระดานนี้เนี่ยนะผม ดำเนี่ยสามารถสวนได้กันโดยการแทงลงนะอันนี้ถามว่าคุณจะเอาไหมมุมเนี่ยเอานะแล้วดำก็สวนด้วยการ double อัตลิกลับครับโอ้เม็ดนี้เจ็บปวดเจ็บปวดยังไงนะเจ็บปวดยังไงถ้าเกิดคุณกิน นะไม่มีทางเลือกอื่นเนี่ยนะถ้าเดินนี่ให้ปล่อยให้ดำกินนี่โอ้โหคราวนี้เละเทะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องกิน กินเนี่ยนะครับผมดำจะอัตลิ แน่นอนไม่มีทางเลือกอื่น2เม็ดต้องเชื่อมนะแล้วดำก็มากินเม็ดนี้กลายเป็นเอามุมตายเอากลายเป็นตอนแรกเป็นมุมขาวกลายเป็นมุมเปลี่ยนเป็นมุมดำซะเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเม็ดนี้อัตลิไม่ได้ นะในเกมจริงเนี่ยเม็ดนี้อัตลิไม่ได้ นะเม็ดนี้ขาวอัตลิไม่ได้นะครับผมอัตลิบ้านพังหมดนะแต่เผอิญ Le Mai Duy ก็ไม่เห็นนะไม่รู้นะผมไม่รู้ก็เลยโชคดีไป ถ้าเกิดว่าอัตลิได้ก็เกมนี้ก็จบนะครับจบอย่างรวดเร็วครับไม่ต้องดูต่อดูกันต่อฮะนะฮะอันนี้ก็เชื่อม นะผมขาวก็ไม่มีทางอื่นก็เชื่อมนะครับผม ดำก็จะกินนะเซนเต้กลับมาเป็นมือนำของสี ขาว นะผมตอนนี้สีขาวส่วนที่ใหญ่ที่สุดของสีขาวในกระดานตอนนี้คือตรงนี้ครับ นะที่เป็นตรงนี้เนี่ยนะฮะเพราะว่าด้านหนึ่งเนี่ยกดดันพื้นที่ของสีดำด้านหนึ่งเนี่ยทำให้ตัวเองรอดนะครับยิ่งเดินเนี่ยยิ่งเดินยิ่งดำบ้านดำยิ่งเล็กลงเล็กลงเล็กแต่ละเม็ดเดินเนี่ยนะยิ่งเล็กลงแล้วตัวเองยิ่งแข็งแรงแข็งแรงขึ้นนะลักษณะนี้หมากลักษณะนี้เราควรจะเดินออกก่อน ยิ่งหมากเรายิ่งอ่อนแอแล้วเรายิ่งได้เดินก่อนแล้วไปทำลายบ้านเขาลักษณะอย่างเงี้ยโอ้เป็นเม็ดที่ใหญ่มากนะใหญ่มากนะ แต่จริงๆตรงนี้ไม่ได้เดินซึ่งทำให้ตอนหลังเนี่ยกลับกลายเป็นนะยิ่งแย่นะผมยิ่งแย่นะขาวก็มาเดินเป็นนี้ก่อน ซึ่งเม็ดนี้ถามว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่ครับแต่ว่าใหญ่ไม่สู้เม็ดนี้ถ้าเม็ดนี้เต็ม10ฮะเม็ดนี้จะได้แค่9แต้มนะใหญ่เหมือนกันนะครับผม อันนี้ขาวดำก็เลยเดิน ก่อนนะครับทีนี้นะ ดำก็เลยได้ลงมืออัดไอ้กลุ่มนี้ซะก่อน นะครับอัดไอ้กลุ่มนี้ซะก่อนเลย นะ อัดไอ้กลุ่มนี้ซะก่อนเลยนะฮะและดำก็ คุณห้ามล้อมเข้าหากันแล้วนะฮะผ่า ฮะไม่ให้กลุ่มนี้อยู่โดดเดี่ยวนะครับผมอยู่โดดเดี่ยวกลางกระดาน ซึ่งพอโดดเดี่ยวเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนเม็ดต่อไปในที่ขาวเดินเนี่ยก็น่าจะยังเดินเป็นนี้อยู่ดี นะ เดินเป็นนี้เพื่ออะไรครับเพื่อบอกว่าฉันจะสร้างเชฟให้รอดนะฉันจะสร้างพื้นที่รอดอยู่บริเวณนี้ฉันน่าจะมาลอดในอิทธิพลพื้นที่ของคุณเลยนะคุณเอาไหมล่ะเนี่ยนะเอาฉันก็เอาครับ นะหยุดออกก็ได้นะอย่างใดอย่างหนึ่งนะฉันมารอดบริเวณนี้ซะเลยตรงนี้ไม่ได้เป็นปัญหาที่ฉันจะรอดแล้วฉันอยากรอดบริเวณนี้นะครับผม แต่ขาวเองอ่ะกระดานนี้ก็ นะครับ ถ้าเกิดเดินแถวนี้เนี่ยถ้าเกิดดำจะเดินแถวนี้นะจะกิน 2-3 เม็ด4 เม็ดเนี่ยให้กินนะครับผมบริเวณนี้แต่ละเม็ดเดินเดินเดินเนี่ยใหญ่มากนะไม่รับนี่เซนเต้กระโดดเข้าไปทำลายเนี่ยโอ้โหหนักมากนะครับผม แต่เม็ดเนี้ยอาจารย์บัมก็ขอแค่รอดเล็กๆนะเขาเรียกว่ารอดเล็กๆใน เพลงพี่โอเขาเรียกว่านะ มี2ห้องในหัวใจเธอสักอย่างนะครับผมเนี่ยรอดฉันต้องการแค่เล็กๆต้องการแค่1ห้องแบบ1จุดกับอีก1ห้องอีก1จุดแค่นั้นเองนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการซึ่งแหมนะ เกมที่นำมาอยู่ดีๆเนี่ยนะครับผมนำมาอยู่ดีๆเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยพยายามที่จะนะโดนหนีบ นะทำให้ตัวเองรอดนะครับผมตอนนี้คือ เชื่อม นะครับแล้วตอนนี้คือขาวเนี่ยนะเดินไปเดินมาเนี่ยก็รอดนะครับผมรอดไอ้รอดอะมันรอดหรอกนะแต่ว่าแหม รอดได้อย่างแทนที่จะรอดได้อย่าง นะฮะอันนี้ก็เบียดออกไปนะครับผม นะเม็ดต่อไปที่ดำควรเดินเนี่ยดำก็ควรเดินเม็ดนี้ครับนะครับดำก็ควรเดินเม็ดนี้ดำเนี่ยในเกมจริงเนี่ยนะครับผมไปเดินอยู่ๆก็บอกว่าจะเม็ดนี้เม็ดจริงๆก็ไม่ได้ใหญ่นะฮะไม่รู้จะเดินทำไมบอกว่าฉันจะต้องการ จะฆ่าขาวยังไงหรือเปล่าในความจริงเนี่ยนะผมตอนนี้ขาวเนี่ยสิ่งที่ขาวลองมาดูกันว่าขาวเนี่ยวิธีการดูครับผมตรงนี้ขาวเนี่ยเดินอีกหนึ่งทีอ่ะเป็นหนึ่งห้องอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ถ้าเกิดขาวเดินตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าขาวได้เดินก่อนอ่ะเม็ดใดเม็ดหนึ่งเนี่ยจะเดินตรงนี้หรือตรงนี้ได้หนึ่งห้องเพราะงั้นตรงนี้มีหนึ่งห้องเรียบร้อยละนะครับผม อันนี้ถ้าเกิดในภาษาที่โปรเขาเรียกกันเขาเรียกครึ่งห้อง หมายความว่าถ้าเดินก่อนแล้วได้หนึ่งห้องอย่างเงี้ยเดินก่อนแล้วไม่ได้เซนเต้นะครับผมเดินก่อนไม่ได้เซนเต้เนี่ยเรียกว่าครึ่งห้องเนี่ยนะฮะก็อันนี้ครึ่งห้องอันนี้ครึ่งห้องงั้นรวมเป็นหนึ่งห้องเพราะฉะนั้นมีเห็นแน่ๆนอนแล้วหนึ่งห้องนะฮะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราจะสร้างถ้าเกิดเขาอัตลีตรงนี้อัตลีตรงนี้นะครับผมเราก็สร้างห้องนี้ซะให้เขากิน2เม็ดไม่เป็นไรไม่ได้ใหญ่นะครับผมไม่ได้ใหญ่นะเพราะตรงนี้มีหนึ่งห้อง ครึ่งห้องครึ่งห้องรวมเป็นหนึ่งห้องตรงนี้ขออีกหนึ่งห้องขาวก็รอดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าขาวรอดแล้วเนี่ยเม็ดนี้ต่อลงเนี่ยกลับกลายเป็นเม็ดที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะบ้านก็ไม่มีโจมตีก็ไม่ได้นะผมและยิ่งไปกว่านั้นขาววิธีการรอดของขาวเนี่ยขาวกลับกลายเป็นแทนที่จะรอดอะไรเล็กๆมาขาวแทงขึ้นไปอีกนะแทงนี้ใหญ่มากนะแทงนี้คือโอ้บ้านขาวบ้านดำกลางกระดานหมดนะครับผม แล้วจังหวะนี้ขาวก็ค่อยเดินไปนี้ซึ่งพอเดินไปนี้เรียบร้อยเนี่ยนี่ก็อีกหนึ่งห้องพอดีนะครับขาวรอดแล้วเนี่ย นะขาวรอดแล้วนี่พยายามจะนะล้อมด้านหนึ่งล้อมด้านหนึ่งจะปิดบ้านตัวเองแต่ถ้าว่า นะขาวเดินไปนี้ และดำก็เดินไปนี้ นะครับผมขาวเขารอดแล้ว ตรงนี้หนึ่งห้องสองส่วนนี้รวมเป็นหนึ่งห้องตรงนี้อีกหนึ่งห้องชัวร์ๆตรงนี้ไม่มีสามารถคือดำไม่สามารถทำลายห้องของสีขาวได้ตรงนี้รอดแล้วงั้นก็รอดแล้วสินะรอดแล้วเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สิ่งที่ขาวควรเล่นเนี่ยนะผมขาวควรจะเล่นเม็ดนี้เลยครับ เม็ดนี้เป็นเม็ดที่ใหญ่ที่สุดในกระดานตอนนี้ นะครับเล่นเม็ดนี้ทีเดียวเนี่ยนะกระดานนี้เนี่ยถือจะได้เล่นเนี่ยกระดานนี้ก็คงจะบอกได้แล้วกระดานนี้พลิกแล้วครับ พลิกละนะพลิกก็คือว่าก็จากตอนแรกนะที่บอกว่านะตอนหลังเนี่ยขาวนี่แพ้ไปเพียง4แต้มครึ่งเนี่ยนะถ้าได้เล่นในเกมนี้ก็จบเกมแล้วครับนะฮะแต้มไม่พอแล้วดำไม่พอนะฮะ แต่จริงและกระดานนี้จริงๆดำขาวก็ไปเดินแค่เม็ดนี้ ที่เม็ดนี้ใหญ่กว่าเม็ดนี้เพราะอะไรครับเพราะเม็ดนี้เป็นเม็ดที่ถ้าดำไม่รับเนี่ยมันจะเป็นโอ้โหมันจะทะลวงมาเนี่ยนะแต่ละเม็ดที่เดินเนี่ย10แต้ม10แต้มอีกแล้วนะฮะหรือต่อให้รับเนี่ยนะ ขาวก็ยังได้เซนเต้เล่นต่อ นะมันเป็นเซนเต้ที่ขาวได้น่าจะได้นะฮะเป็นพอเดินเดินบุกเสร็จปุ๊บตัวเองยังได้เล่นที่อื่นต่อแล้วค่อยมาเล่นตรงนี้ขาวก็ยังเล่นได้ แต่อยู่ๆก็เดินเม็ดนี้เดินเม็ดนี้ดำก็บอกโอ้ thank you สิก็ปกติฉันก็ไม่มีบ้านอยู่แล้วเธอมาเดินเม็ดอะไรก็ไม่รู้แล้วตรงนี้เธอก็ไม่มีห้องเธอเดินทำไมทำลายบ้านทำลายอะไรก็ไม่ได้ทำลายนะขาวจะเดินแค่นี้ก็สมมติถ้าเกิดดำเดินแค่เม็ดนี้ก็เพิ่มแต้มมาแค่ 3-4 แต้มโอ้เธอเดินเม็ดนี้ทำลายแค่ 3-4 แต้มเอง ไม่เห็นมีประโยชน์เลยเพราะฉะนั้น นะเม็ดนี้อยู่ก็ไปเดิน 3-4 แต้ม ดำก็เลยเอาซะเลย ใหญ่ที่สุดในกระดานตอนนี้ ใหญ่ที่สุดในกระดานนะซึ่งขาวเองก็ นะครับผมขาวเองก็นะได้แต่เบียดดำต่อออกนะแล้วตอนนี้ก็เข้าสู่ end game นะครับเข้าสู่ end game ออกก่อนที่เบียดนะครับผมก่อนที่เบียดเขาเล่นเม็ดนี้ก่อน นะฮะเขาเล่นเม็ดนี้ดำก็ต่อออกแล้วก็ค่อยเบียด นะแล้วดำก็เบียด นะแล้วขาวก็เบียด นะ และดำก็เชื่อมนะและดำก็เชื่อม นะและดำก็เชื่อม นะครับ และเม็ดนี้ขาวก็ต่อออก นะซึ่ง end game แต่ละที่เนี่ยก็โอเคตรงนั้นนะผมก็ขอต่อออกนะ และดำก็ต่อออก นะครับผมและขาวก็ต่อออกนะซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรก็ center ทุกเม็ดทีนี้เม็ดที่น่าสนใจก็คือเม็ดนี้ เม็ดนี้น่าสนใจยังไงครับ เม็ดนี้น่าสนใจตรงที่ว่า นะเม็ดนี้เนี่ยอัตลิ นะผมอัตลินะอัตลิเม็ดนี้เนี่ยนะครับผมอัตลิเม็ดนี้เป็นการถามคุณจะยังไงกับตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณกิน นะเม็ดนี้จะอัตลิทีหนึ่ง นะเม็ดนี้จะอัตลิทีหนึ่งอัตลิทีหนึ่งก็คือว่านะบริเวณนี้เนี่ยนะขาวก็เอาทั้งหมดเนี่ยเชื่อมกลับมาเพราะถ้าเกิดคุณอัตลิกินโคะนี้เนี่ยนะ ไม่ได้เป็นโคะที่ใหญ่สำหรับดำสักกับขาวคือมันเป็นโคะ end game นะครับผมนะก็มีปัญหาอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าเราอัตลิเนี่ยนะครับผมอัตลิแล้วเพื่ออีกทางเรื่องนึงคือฉันไม่อยากจะให้เธอเล่นแบบนี้ฉันปิดซะนะฉันปิดซะนะทีนี้จะมีปัญหายังไงครับ มีปัญหาคือโดยการตัด นะฮะนี่โดยการตัดนะครับผม โดยการตัดแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเม็ดนี้ไม่ยอมให้กินเชื่อมนะฮะขาวก็จะเล่นเป็นนี้เซนเต้นะเซนเต้ยังไงครับนะเซนเต้ก็คือว่าพอเล่นเม็ดนี้เสร็จคุณเดินอะไรฉันจะอัตลินะฮะแล้วฉันต้องกิน3เม็ดนะฮะตรงนี้เล็กนะฮะตรงนี้กินทะลวงนี่ใหญ่มากนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็มีปัญหาที่น่าจะเดินได้อยู่ดีนะตรงนี้น่าจะเดินได้นะเพราะตรงนี้เนี่ย ขาวเนี่ยน่าใช้ประโยชน์ในการที่จะทำอะไรบางอย่างกับตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับผม ทีนี้ในเกมจริงเนี่ยนะผมจะไปต่อนิดนึงไม่มีแอบมองนะครับผมนี่จะกระโดดตัด นะต่อออก ดำต่อ นะฮะขาวแทงนะฮะ ซึ่งตอนนี้จริงๆเนี่ยเกมนี้จริงๆเข้าสู่ end game ช่วงเรียกว่าอาจจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าแทบจะไม่มีตรงไหนเหลือ เกมนี้จริงๆเล่นเป็นกระดานที่เล่นหมากได้ค่อนข้างจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะฮะเพราะเดินเนี่ยพอจะเอาบ้านใหญ่นะฮะเม็ดก็เลยใช้น้อยนะผมเม็ดก็เลยใช้น้อยนะฮะ ก็อัตลินะครับผมอัตลิครับดำก็เชื่อมนะครับผมสุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็นะฮะขาวเองเนี่ยนะครับก็ บริเวณนี้ก็โดน end game นะทุบไปทุบมากลุ่มนี้เนี่ยเนื่องจากไม่รอบสนิทนะครับผมโดน end game ทุบไปทุบมาเดินผิดนิดๆหน่อยจากการ end game ที่ตรงนี้แทนที่จะได้ใช้ประโยชน์จากการตัดอะไรก็ไม่ได้ใช้นะฮะตรงนี้ก็นะฮะต่างคนต่าง นะตรงนี้ดำก็แทงลงไปนะฮะตรงนี้ขาวบ้านก็ไม่ได้ใหญ่สักเท่าไหร่นะฮะตรงนี้ดำ ขาวเองก็ต้องหนีกลับบ้านโดยการไป เขาเรียก ลอดไปจากเส้น2นะฮะลอดเส้น2กลับไปหาพวกกลุ่มนี้ตรงนี้ข้างบนโดนจับกินนิดหน่อยนะครับผม นะสุดท้ายเนี่ยกระดานนี้จริงๆถึงตอนนี้เนี่ยก็อาจจะบอกได้ว่าพื้นที่ของสีขาวเนี่ยนะผมไม่พอละนะผมไม่พอละนะ ก็นะผมกระดานเนี้ย ผมอยากจะให้ทุกคนได้เห็นถึงการที่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะดำเนี่ยเปิดบ้านใหญ่ๆเนี่ยนะครับผมดำจะมีวิธีการรับมือได้อย่างไรบ้างนะฮะก็เป็นกระดานที่น่าสนใจกระดานหนึ่งนะครับผมก็กระดานนี้นะฮะผมก็ขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าทุกคนสนุกกับกระดานนี้นะครับผม ก็พบกันใหม่ในกระดานหน้าครับผมสวัสดีครับ